นี่ก็อดซิลล่า ฮะ ออกมาตัวหนึ่งเฮ้ยออกมาสองตัวแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
สวัสดีเพื่อนๆช่องนทีพาเที่ยววันนี้ มาเดินงานวัด มาเดินงานวัดแจ้งนะเพื่อนๆงานประจำปีของวัดแจ้งไปดูเลยครับ เข้ามาในโอ้โห นี่
ทำการงานก้าวหน้าทำการค้าก้าวไปนะให้หลวงพ่อแม่
มีพวกกายศาสตร์กาละแม งานวัดเราจะเห็นประจำนะ กายศาสตร์กาละแม แล้วก็ขนมจีน พวกนี้นะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งเพื่อนๆ ป้อนนมหมู มีป้อนนมหมูด้วย ดีใจกันใหญ่เลย แล้วก็ ป้อนแครอทกระต่าย หนูฮิปโปหนูฮิปโปฮะ หนูฮิปโปฮะ น่ารักเหรอ นั่นแน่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 
นะ
นี่นะ ฝั่งนี้ของกินก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ฝากลูกฝากพ่อฝากเรามา
เนื้อตุ๋น
เป็นข่าวสารเชิญชวนพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกคน
มาเออนี่นี่นี่ นี่คือตรงนี้เลยนี่
ร้านมอเตอร์ไซค์
ต้องขอที่จะทำบุญการกุศลกัน
หาวิ่งนี่ เออน่าลีโอด้วย
ท่านจะเป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโคกระบือ
นะ
นะครับจะเป็นผู้
อย่าลืมซื้อ
ตาย
นี่ผมเดินซอยแรกนะ
เครื่องบุญนะอย่าลืมซื้อมาสร้าง
ข้าราชการทหารตำรวจก็มีนะ
เดี๋ยวเราเดินอีกซอยดีกว่า
บารมีให้เกิดกับตัวเองพาลูกมา
ผมเดินมาทางนี้ดีกว่า
ลูกสาวลูกชายมานี่มาตรงนี้ติดง่ายดีลูกนี่ นี่อ่าเอาใส่ถุงก่อนใส่ถุง ถุงความสะอาด
ผัดหมี่เมืองนนท์ ไปดูกันหน่อยผัดผัดหมี่เมืองนนท์
นะ เออเอามามาละมา ตรงนี้ ทำบุญกันก่อนแล้วคงดีอย่าลืมนะในอุโบสถอย่าลืมไปทำบุญแล้วในลูกนะ
ผัดหมี่เมืองนนท์ น่ากินนะมีหลายๆเส้นนะ เห็นไหม
ซื้อน้ำหวานถวายหลวงพ่อทันใจ เออนั่นติดเลยลูกติดเลยจับหางไว้เออเดี๋ยวป้าก็จับให้
มีหลายๆเส้นหลายๆ
เอาเชิญก่อน
ลูกหนู
แบบ
นะคุณพี่นะคุณชายคุณสาวก็ดีหรือจะเดินไปหน้าโบสถ์เดินได้ตามสบายว่าพี่น้องจะต้องทำเท่านี้เท่านี้แหละจ้ะ
ที่ติดง่ายๆนะ อย่าลืมทำบุญ ร่วมด้วย กันนะจ๊ะ แม่จ๋าพ่อ
ไปต่อ
ท่านทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นพี่น้อง
จ๋า
ร้านหอยทอด
บุญกุศล ไปสร้างไปทำกันก็ได้นะจ๊ะ
เออทำบุญเลยก็ในวันนี้โอ้ยคุณแม่เดินมานี่แล้ว
แต่ก็อนุโมทนาในล็อกกลางล็อกตรงนู้นนะจ๊ะคุณแม่นะ
ไหวเลย นั่นแน่มือปืนพ่อ
ขึ้นเฮ้ย
ตอนนี้มี
ลูกอ่อน
หอยตัวใหญ่มาก
โอกาสแล้วนะครับท่านจะรับน้ำมนต์
หอยก็
มือปืนพ่อลูก
น้ำทอง
ตัวใหญ่
อ่อนมาแล้ว
แต่ก็เพื่อตัวฉัน
แม่ลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน
หอยทอดผัดไทย
จะเป็น
อ่ะ
ยี่สิบ
พี่น้องที่เดิน
นี่
ห้าบาท
จับจ่ายซื้อของกันในช่วงระยะยามเย็นก็
ทำบุญ นะพ่อน้อง มาแล้วพี่เอ้ย นะไปหาที่ทาง
ท่านจะ
ฝั่งนี้ก็ลูกอม
กุศลอนุโมทนาแล้ว
ลูกอมต่างๆ
ตาใครยังไม่ช่วยทำสร้างวิหารก็
นะ โอ้ ยผลรจนา ชื่นใจ
ขนม
สวย
คุณเจ้าคุณ
โบราณ
ทำบุญกันเลย
เออเอารวบรวมเป็นก็
นะขนมแบบขนมโบราณ
ในวันนี้จะเจอล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามก็ดูมานี่นะ
ระวังหน่อยป่าสวยอ่ะ ป้องกันระวังนะกระเป๋านะ
แต่ล็อกนี้นะครับนะ
ขนมสมัยวัยเด็ก
เป็นล็อกที่น้องเป็นมาทางกับชีวิตเรา
สมัยวัยเด็ก
จะเป็นของเจ๊คุณนายลูก
ติดต่อพระพุทธศาส
ก็มีให้ซื้อให้เห็นกันบ่อยนะงานวัด
กระดูก เพื่อการชวนผู้เป็นน้าสาธุชนท่านผู้ชม
จะเรียนเชิญจ้ะ
เนี่ยดู
ได้ไปนะครับนะ
รวม กันที่ภาคตำบลในอุโบสถถ้าในวิหารนี่หลวงพ่อท่าน
แบบนี้ก็คือ
ลูกสาว
ที่เป่านะที่เป่าแล้วออกมาเป็นสีสีแบบเนี้ย
หน้าร้อน
วัยเด็ก
หน้าพี่น้องนะครับ
วัยเด็กว้าว หนอนหนอนชาเขียวหนอนชาเขียว
สมเอาไว้
ตัวหนอนชาเขียว
การกุศลของน้องนะครับนะ
จิ้งจก
ต้องขอท่านจะอนุโมทนาทำบุญนะครับ
ตุ๊กแกแล้วก็มีงูด้วย
แล้วพี่ไปเหรอโอเคไปอ่ะ
จากพระการน้ำพระแก้วนะครับนะเป็นมงคลกับชีวิตการจังหวัดทุกสถานที่
ตรงนี้ร้านห่อหมกทะเล
มันออกมามันออกมาดี
น้ำลำไยสด
ต้องจะรับน้ำมนต์พรจากหลวงพ่อที่รักษารักษา
ถ้าไม่เหรอไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่หัวนะ
ผัดกะเพรา
จะบริจาค
นี่นี่นี่มาดูดีกว่า
ไทยชีวิตโตกระบวนกันก็
ก็ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
อ่ามีหมึก
เรียนเชิญเจริญ
ช็อตด้วย
มีโอกาส
กรุณา
โอ้นี่ดู
ลูกสาวพวกเราทุกนายนะที่เมืองกันก็
จะ จะรับเจริญทอง
ให้ดูหมึกช็อต
ก่อนนะ
เดียว
ขายยังไงครับหมึกช็อต
เดิน
มีโอกาสกันในวันนี้
ตัวละ ตัวละเก้าสิบเก้าบาท
ในวัน
อ๋อ
ชาติไกล
ตักมาปุ๊บกินได้เลยเหรอครับ
พระบิดา
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถวาย
ไม่กล้ากินนะ
นี่แหละเพื่อชีวิตเขาชีวิตเราจะได้ไม่เหนื่อย
สงสารมาด้วยแล้วไม่กล้ากินด้วยโอ้นี่ดูดูดูตัวละเก้าเก้า
ก่อนนะ
ต้องให้ทาน
โชคดี
ใส่แก้วปุ๊บก็ราดน้ำจิ้มก็ซดเลย
ช่วยกันในวันนี้
ที่เกิดการ
เพื่อนๆกล้าไหมกล้าลองไหมปลาหมึกช็อต
คนละแพ็คคนละแพ็คนะพี่เนาะ
เออ
รู้แล้วเห็นแล้ววันนี้
ผมไม่กล้านะ
ทำบุญถอดชีวิต
เออ
ที่อะไรนะ
ไปต่อไปต่อ
ทำไมจะตีหวยที่นี่ มาหน่อยเอากันไปสิ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เสียงดังหน่อย ซูชิซื้อสิบแถมหนึ่ง นี่ขาดไม่ได้งานวัดต้องมีแมลงทอด แมลงทอด
อันนี้มันต่างกันยังไงอ่ะ ตัวนี้ไม่กินแบบมันมัน
นี่งานวัดขาดไม่ได้เลยต้องมีแมลงทอด
ได้ให้เราเอางั้นก็เอา เอาอันนี้
น่าจะเป็นไข่มดแดงนะ อ่า นี่ให้ดูตัวนี้ครับ โอ้โห นี่ด้วง อะไรครับตัวนี้
เอ๊ะต้องสาคูครับ
ด้วงสาคูเพื่อนๆ ด้วงสาคู ตัวใหญ่นะดูตัวใหญ่น่ากินนะประมาณนี้ ลูกชิ้นก็มีประจำนะลูกชิ้นก็ทีมงานวัด นี่ขนมจาก แล้วข้าวหลามเขาโอ้ น่ากินมาก โอ้น่ากินน่ากิน เห็นก็จ่าจ่าเลยก็ใส่อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นก็จ่าจ่าเลย แล้วก็หม้อแกง หม้อแกงหม้อแกง กะละแม โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าทั้งหมด นี่ จะโซนเสื้อผ้าทั้งหมดตรงนี้ โอ้ตรงนี้เป็นโมเดลแบบก็อดซิลล่า ต่างๆนะเพื่อนๆนะ นี่ร้อยเก้าเก้า แล้วก็มีโมเดลรถ ต่างๆนี่ก็อดซิลล่า ฮะ เออก็อดซิลล่าแบบ ภาคไหนมั่งไม่แน่ใจภาคไหนมั่งไม่รู้ ไม่เคยได้ติดตามก็อดซิลล่า อ่า สวยนะเพื่อนๆนะน่าจะสมนะ เดี๋ยวถามให้ดูราคาเท่าไหร่ ก็อดซิลล่าตัวเท่าไหร่ครับก็อดซิลล่า
นี่ราคาครับ ตัวไหนครับ
อ๋อไม่ราคาไม่เหมือนกันใช่ไหม
พันเก้าสองพันเก้าสามพันเก้า
อ๋อไอโอ้มีกิงคองด้วยกิงคอง
กิงคองสองพันเก้าพันเก้า
อ่าน่ะพี่ก็บอกแล้ว มีก็อดซิลล่ามีไฟด้วย <laughs> มีไฟสีฟ้าอยู่ข้างบน สองพันเก้าสามพันเก้า
พันเก้าสองตัวแรก
เออ พันเก้าก็มี
สองพันเก้าหนึ่งสองสามตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าสามพันเก้าตัวที่หก
ครับ คิงคอง
กิงคองสองพันเก้าพันเก้าสี่ร้อยเก้าสิบ
อ่านี่ มาดูกันได้นะเพื่อนๆงานวัดวัดแจ้งยังไม่หมดนะ
ครับ
งานวัดมีถึงวันที่อะไรครับลุง
มีถึงวันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เชิญเชิญเชิญ
เชิญนะเชิญเพื่อนๆเชิญมาดูลุงก็ได้นะ
เชิญเชิญ มาวันที่แปดไม่เจอแล้ว
วันที่แปดไม่
ไม่เจอ
อ้าวลุงทำไมไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่แล้ววันที่แปดไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วเพราะเพราะว่าวัดเขาไล่แล้ว
อ๋อเพราะวัดเขาไล่ <laughs> <laughs>
เชิญเลยเชิญเลย
อ่ามาถึงวันที่เจ็ดนะเพื่อนๆนะ
ครับ ก็อดซิลล่า
เออสวยดีอ่ะถ้าคนแบบ
ตามท้องตลาดจะไม่ค่อยมีขาย
ใช่ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย
นอกจากบนห้างอย่างเดียว
เอออันเนี้ยก็มีโมเดลพวกอ่านี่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 กัปตันอเมริกา
ได้พวกนี้เป็นมีเนียมไอ้พวกนี้จะแกะได้ทั้งตัว
ใช่ อ๋อ
ถามว่ามีเนียมนะ
ครับ
ถ้าเป็นพลาสติกมันจะแกะไม่ได้แต่เวลาซื้อมันจะใส่กล่องกระดาษ
อ๋อนี่เพิ่งรู้เอ้ย
ทั่วไปเขาไม่กล้าแกะแบบผม
อ่า ใช่ใช่ใช่ไม่น่าแกะกลัวมันหัก
อ่า ไม่ต้องกลัว หักไม่เอาตังค์ฟรี
จับดูหน่อยจับดูหน่อย
ได้เดี๋ยวทำให้ประกอบก่อน เกรดน้องแท้ๆถ้าตัวแท้มันจะขายไม่ได้ตูนสองสามพัน
อ๋อ โอ้นี่ไอรอนแมนนนเพื่อนไอรอนแมนโอ้โห
ครับผม
ไอรอนแมน เออเป็นเป็นแบบนิ่มๆนะ
ครับ
เออมันไม่หักง่ายๆนะเนี่ยเพื่อนๆตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าเก้าไอ้ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าสิบนะ
ครับ
เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้ทอหล่อเลยทอ ทออย่างหล่อเอาเลยครับโอ้โหทออย่างหล่อเลย โอ้หน้าตาหล่อทุกตัว ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบทุกตัว
สวยสวยสวยเพื่อนๆสนใจก็มาดูได้นะของลุงเขา ลุงอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าเลยเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ทุกวันถึงวันที่เจ็ด อ่ะไปต่อดีกว่านี่ นี่ผมมาดูนี่ลูกค้ามาเยอะเลย นี่งานวัดก็ต้องมีขนม ขนมเบื้องอะนะเพื่อนๆนะเอองานวัดเลยขนมเบื้อง
ธรรมะบารมีให้เกิด
แล้วก็ร้านรองเท้า
และครอบครัวของเรานะ
และอีกอย่างที่งานวัดจะขาดไม่ได้ก็คือ ชิงช้าสวรรค์ นะ คือขาดไม่ได้เลยชิงช้าสวรรค์นะ งานวัดมาจากอยุธยา เออ ผมเคยนั่งครั้งเดียวชิงช้าสวรรค์ อืม นี่อ้าวไม่ล่วง โดนนะไม่ล่วง โอ้โหเฮ้ย ติดกาวไว้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ล่วงไปต่อไปต่อ นี่ไงมันก็ต้องมีม้าหมุนอย่างนี้ เด็กๆชอบมาเล่นกัน นี่ รถไฟเอ้า พ่อ พ่อแม่ขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะ เออ อ่าเห็นนะ เออมีผู้ใหญ่นั่งกับเด็กได้ด้วยเออ เด็กสนุกเลย นี่พ่อแม่นั่งเพียบเลย
เอาคนเจ้ากุศลทีเดียวที่ขอบคุณมากแม่มานี่
อันนี้ก็มีแบบ ตุ้มหูสร้อยต่างๆสร้อยเงินแท้ อะไรพวกนี้
ที่บวชเขาไม่กิน
แล้วก็นาฬิกาต่างๆกระเป๋า รถไฟรถไฟ
พี่สาวทำบุญอะไร ว่ายาฟังนี้นั้นเลย เดี๋ยวมากัน
เด็กชอบเด็กชอบ
พี่น้องคนสวยคนใหม่ก็ดี นะทำบุญในโลกในวันนี้ เรียนเชิญไอ้หนู
โซนตรงนี้โซนเด็กเล่นเลย
ปิดทองพระพุทธสาสมโลกนะ
โซนเด็กเล่น
สังฆทาน อุทิศให้แก่ญาติมิตรความท่านที่ล่วงลับไปแล้วหรือจะประสงค์ตักบาตรรับตัก
แต่น้อยแล้วนั้นเขาบอกชีวิตเรายังหนุ่มยังสาว
นะ ใคร
ไอ้หนู
นี่เรามีเวลาที่จะทำบุญทำกุศลได้
พระป่าลอยฟ้า
จะโดดลงมาแล้ว
นะลูกนะ
ตักบาตรไอ้หนู
กับปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลกับตัวเรา ไปทางไหนเลย
เออนี่ นะ
ไปทางไหนมันจะ
พบกันนะ
เอ
คนรักเมตตา
อ
เอานะ
สงสาร
เอ
นี่แหละครับจะเรียกว่าบุญทุกรักษา
อ
ออกมาตัวหนึ่งเฮ้ยออกมาสองตัวแล้ว
กับบุญ ทุกคนรักษาโชคดีนะครับ
อ่า
ไป
มาแจ้งเลยแจ้งเลยลูกนะ
โชคดีร่ำรวยก็ได้นะ
อันนี้นี่นี่นี่มาละลอง
กับวันนี้ตั้งใจมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ
โอ้โห ถ้าทางหิวจัดออกมาข้างนอกกรง
อ่า
แต่ก็จบที่ดี
เลย
นะ
กับอธิษฐานที่ดีแล้ว
ไอ้หนูมา
โอ้กินใหญ่เลย
ก็อยู่ที่นะครับหนูถือว่าเราตั้งใจสะสมเอา
กินใหญ่กินใหญ่เลย
นะ
ไว้
สองตัวสอง
เรา
บุญใด
ตัว
ช่วยกันในวันนี้ก็มีถวายผ้าไตร
กุศลใดตรงนั้นตายไม่
และมีอีกอย่างที่เด็กชอบนี่
ถวาย น้ำหวานให้ หลวงพ่อทันใจบ้านนะ
เด้งดึงเด้งดึงนี่
เออลูกได้ช่วยกันในวันนี้ติดเลยจ้า
งานวัดมันต้องมีอย่างนี้
ทำบุญพี่จ๋าก็น้องจ๋าอย่าละอย่าเลยทำบุญทำกุศลที่เดียวมีน้อยทำน้อย
เพื่อนๆ นะงานวัดต้องอย่างนี้
มีมากทำมากอุ้ยแม่มาแล้วนะสวัสดีแม่แม่นะช่วยเหลือทางวัดทุกคืนทุกวันนะสาธุ
นี่
นี่ นะอาจารย์
ให้ดูบรรยากาศงาน ตอนนี้ห้าโมง สี่สิบหกนาทีก็คนกำลัง คนกำลังเข้ามานะ เอ่อถ้ามืดกว่านี้น่าจะ คนน่าจะเยอะกว่านี้ อันนี้ดอกไม้หอม ดอกไม้หอมเพื่อนๆ
ท่านทำบุญกันให้สบายใจนะครับนะ ครับก็มีกินจะได้ไม่อดไม่อยากหลวงพ่อแก่เชิญนะครับนะถ้าต้องพร้อมรับน้ำมนต์เป็นมงคลกับชีวิตพ่อแก่เชิญจ้า
นี่เลยเพื่อนๆหิว นี่ผัดไทยนะผัดไทย อ่า
ต่อพระรัตน
ครับตั้งใจอนุโมทนาบุญกันบุญเพราะว่าเราสร้างเราทำกันเอาไว้กับแต่พ่อแก่เชิญจ้าเชิญนะครับนะน้องสาวก็ดีคุณพ่อ
แล้วก็ หอยทอด นี่ หอยทอดหอยทอด ร้อนๆเลย
รับน้ำมนต์กับหลวงพ่อทั้งเชิญจ้า
ได้ยินเสียงนี้
ครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับนะ
อ่ะกินเลยดีกว่า อ่ะ กินกินกิน
ทำบุญทำกุศลเราสร้างเราทำกันเอาไว้ครับโชคดีร่ำรวยครับคุณพี่นะครับนะคุณพี่ทั้งสองนะครับนะ จะเป็นคุณน้าคุณนายพี่สาวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องกัมพูเชียนะที่กัมพูชา
ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะงานวัด มีถึงวันที่เจ็ดนะเพื่อนๆ งานวัดแจ้งนะ ผมก็ได้เดินทั่วแล้วแหละ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ